กรณีมีประเด็นว่ามีการออกโฉนดที่ดินบริเวณป่าสงวนแห่งชาติ ในท้องที่อำเภอเมืองกระบี่จังหวัดกระบี่นะคะ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นโฉนดที่ดินเลขที่ 74411 อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ค่ะ เนื้อที่ 44 ไร่ 17.5 ตารางวา ออกโดยอาศัยหลักฐานแบบแจ้งการครอบครองที่ดินหรือสค1เลขที่ 12 หมู่ที่ 1 ตำบลไสไทย อำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่ ซึ่งได้แจ้งการครอบครองไว้เมื่อวันที่ 18 เมษายน พศ 2498 ผู้แจ้งการครอบครองระบุว่าได้ที่ดินมาโดยการรับให้เมื่อวันที่ 4 มีนาคม พศ 2487 นะคะทำประโยชน์เป็นที่สวนมะพร้าว ซึ่งสอดคล้องกับผลการตรวจสอบภาพถ่ายทางอากาศ ในปีพศ 2510 และพศ 2519 พบการทำประโยชน์ในที่ดินเป็นที่สวนมะพร้าว โดยผู้ขอออกโฉนดที่ดินรับให้ที่ดินแปลงนี้มาจากผู้แจ้งสค1เป็นการได้ที่ดินมาก่อนการประกาศเป็นเขตป่าคุ้มครอง ประกาศโดยพระราชกฤษฎีกาเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม พศ 2495 นะคะ ต่อมาประกาศเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคลองกระบี่ใหญ่และป่าคลองเหนือคลอง ในบริเวณที่ดินตามหลักฐานสค1เลขที่ 12 นี้นะคะ และเมื่อพศ 2510 ได้มีการกันออกจากเขตป่าสงวนแห่งชาติ จึงมีผลเป็นการกันออกจากเขตป่าไม้ถาวรตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2533 และจากการตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่า พนักงานเจ้าหน้าที่ได้ออกโฉนดที่ดินให้กับผู้ขอ ตามหลักเกณฑ์และวิธีการของระเบียบและกฎหมายแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เพื่อความรอบคอบ กรมที่ดินก็ได้สั่งการให้สำนักงานที่ดินจังหวัดกระบี่ ตรวจสอบเรื่องราวการออกโฉนดที่ดินแปลงนี้ และรายงานให้กรมที่ดินทราบเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง หากผลการตรวจสอบของกรมที่ดินพบว่ามีการดำเนินการไปโดยไม่ชอบไม่ถูกต้อง กรมที่ดินจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่โดยเร็วต่อไปค่ะ